Honda PCX ปี 2012 คันนี้เนี่ยที่น่าตกใจเลยคือมันรถบ้านมือเดียวนะคุณผู้ชม แล้วเนี่ยเล่มสะอาดเลยนะครับ ไม่เคยโอน ไม่เคยเปลี่ยนสี สีเดิมโรงงานแดงดำด้วยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูใต้เบาะนะฮะ สะอาดสวยด้วยนะฮะ แต่คันนี้เนี่ยโรงงานส่งมาในสายแบบ budget นะครับผม คันนี้เนี่ยจะไม่ได้เปลี่ยนชุดสี ไม่ได้ทำสีตัวรถด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดสีที่เห็นอยู่อนุมานได้ว่าน่าจะเป็นเดิมโรงงานเลยนะฮะแต่จะมีจุดที่ต้องบอกกันหน่อยก็คือ น่าจะเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะก็มีขุ่นบ้างนะครับ ตามอายุของเขาแต่โดยรวมถือว่าใหม่นะครับผมโดยรวมถือว่าดีนะฮะหน้าไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 โลนะครับผมไม่การันตีว่าแท้ไหมแต่สภาพเนี่ยดีมากมาจากโรงงาน restore นะครับแต่คันนี้เน้นสาย budget นะฮะไม่ได้ restore นะครับเพราะชุดสีเดิมเนี่ยโรงงานที่เขามาอยู่แล้วเนี่ยมันดีอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีพ่นกันสนิมให้นะฮะเล็กน้อยโช้คนี่นะฮะโอ้โหโช้คเดิมด้วยมั้งเนี่ย ยังสภาพดีอยู่เลยอะนะครับแล้วก็มีแบบว่าเก็บริ้วเก็บรอยให้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคันนี้เน้นราคาดีๆเลยนะฮะจะหนักไปในทางพวกแบบเม็ดชามสายพานตรวจเช็คให้หมดนะครับผ้าเบรกเห็นไหมครับดูแลเปลี่ยนให้นะครับผมอันไหนที่ต้อง service เราจัดการให้ปลอกแฮนด์แหมสวยเลยเห็นไหมฮะ ชิวหน้าน่าจะมีเปลี่ยนมาให้นะครับผมเงางามสวยดีเพราะว่าถ้าเป็นชิวเดิมแบบนี้น่าจะขุ่นแล้วนะครับแล้วก็อันนี้กระจกเรือนพวกนี้น่าจะเดิมนะครับผมดูแน่นหนาดีนะดูแบบไม่ได้ก๊อปไม่ได้แก๊ปนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้มีตรงนี้นะครับโรงงานแจ้งมานะครับว่ามีเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับก็ดูสะอาดตาเรียบร้อยเลยนะครับยางด้านหน้าเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับด้านหลังดอกเยอะอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะ หลักๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นไงกันบ้างเบาะนี่ก็น่าจะเบาะเดิมโรงงานเลยนะครับเพราะเบาะเดิมหนังจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ขาดด้วยนะ ไม่ขาดด้วยเอามีนิดๆหน่อยๆนะครับนิดหน่อยๆนี่อย่างเงี้ยมองแทบไม่เห็นเลยเห็นไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวเราหุ้มให้ใหม่เลยแล้วกันนะในคลิปนี้จะยังเป็นเบาะที่ยังไม่ได้หุ้มนะแต่เดี๋ยวเราจะหุ้มให้ใหม่ไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับจับถ้อยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆนะ มากด ตึ้มนี่ทีเดียวติดตัวนี้เป็นตัว PCX 150 นะครับ generation แรกคือตอนแรกเนี่ยมันออก PCX 125 มานะครับจะบอกว่า PCX 125 กับ PCX 150 เนี่ยโฉมเนี่ยหน้าตาดูละม้ายคล้ายกันก็จริงแต่มีหลายๆสิ่งนะครับที่อยู่ภายในที่มันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอะไหล่บางตัวนะครับใช้ด้วยกันไม่ได้นะแต่ PCX 150 เป็นต้นมานะครับผมนะก็จะเป็นทรงนี้ยาวนานจนมาถึงตัว Matte Black Edition ที่เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับตรงนั้นใช้อะไหล่ร่วมกันได้นะตัวนี้จุดเด่นมันคืออะไรคือมันนั่งสบายมากออกมานี่แบบคนซื้อกันโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองฮิตจนมาถึงปีนี้ 2025 ก็ยังฮิตกันอยู่นะครับใต้เบาะของเขาจะกว้างมากใส่หมวกกันน็อกเต็มใบและยังเหลือพื้นที่ให้ใส่เกตได้แบบเยอะอลังมากในสมัยนั้นคือถือว่าอลังการมากแล้วใครขี่ PCX นี่คือแบบสาวเหลียวเลยนะครับในสมัยนั้นคือเฟี้ยวสุดๆเลยนะ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากขับก็ดีนะครับทนด้วยนะมีคนใช้กันเป็นระดับหลักล้านโลเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม โอ้นี่นะฮะความเร็วเป็นอนาล็อกนะครับมีตรงจอส่วนนี้ที่เป็นดิจิตอลนะครับเวลาจะเสียก็จะเสียกันตรงจุดนี้นี่แหละฮะพอเสียปุ๊บก็ต้องไปนั่งซ่อมไมค์ตรงส่วนนี้กันนะครับเปลี่ยนไมค์หรือว่าเปลี่ยนฟิล์มอะไรพวกนี้กันนะครับแต่อันเนี้ยเห็นไหมครับอันนี้ไม่มีเบอร์นะ แต่ที่เราบอกก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนฟิล์มมาให้แล้วหรือเปล่านะครับอ่ะหลักๆโดยรวมนะครับผมก็ถือว่าคันนี้ ดูดีใช้ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิลูกปืนล้อหลังอ่ะลื่นๆเลยคือระบบภายในผมมั่นใจเลยนะว่าโรงงานนี้เขาให้มาเนี่ยเขาดูมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาดูแลมาดีเลยนะอ่ะระบบไฟนะครับคุณผู้ชม ไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับผม ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับไปดูด้านหลังกัน นี่ เลี้ยวขวาด้านหลังไฟท้ายไฟเบรกนะครับ เลี้ยวซ้ายติดครบหมดนะครับผมควันขาวไม่มีบิดคันเร่งให้ดู ไม่มีเสียงแปลกปลอมด้วยนะ อ๋อ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะ Idling Stop นะครับ เปิดปิดได้นะครับใช้งานได้หมดนี่ระบบสมบูรณ์นะ ครบถ้วนนะครับผม ขออนุญาตดับเครื่องปึ๊บนิดหนึ่งกุญแจมีให้2ดอกมีกุญแจรีโมทนะครับแต่อันนี้ผมตีเป็นตัวแถมนะไม่แน่ใจใช้ได้หรือเปล่านะครับ อาจจะแบตหมดอะไรพวกนี้ดูนะแต่ตีเป็นกุญแจให้2ดอกแล้วกันนะครับผม โดยหลักโดยรวมคันนี้ผมให้ 85-90% เลยนะคุณผู้ชมใครที่หา PCX 150 นะครับที่แบบว่า สาย budget แบบน้องๆนักศึกษาอยากมีบางคนตัวใหญ่หน่อยอยากได้ PCX ขับไปเรียนนะครับขับไปทำงานขับไปซื้อแกงแถวบ้านไม่ต้องแพงมากแต่ได้150 cc ประหยัดน้ำมัน40 โลลิตรนี่เพียงพอแล้วนะครับโดยใช้ E20 ก็ได้เป็นหัวฉีดอีกต่างหากตอนนี้คุ้มสุดคุ้มเลยนะครับรถปี 2012 แต่รถบ้านมือเดียวแล้วดูแลมาดีจริงๆเปิดเสนอขายในราคาแค่เพียง 36,900 บาทคุณผู้ชม 36,900 บาทราคานี้ให้เร็วให้ไวเลยนะครับผมราคานี้ช้าอดแน่นอนครับ 36,900 นะฮะราคาดีๆเลยนะครับผมโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะช้าอดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะเป็น PCX ด้วยอะไหล่เพียบจะบอกว่าอะไหล่มันมีเยอะถึงขั้นในแอปฟ้าแอปส้มเนี่ยมีให้เลือกจนโหเรียกว่าไม่รู้จะเลือกยังไงเยอะแยะลานตาไปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะโอเคนะครับผมใครหารถดีๆเอาไว้ใช้งานรถมือเดียวนะครับประวัติดีเยี่ยมนะฮะคันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับผม 36,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลช้าอดแน่นอนครับโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมช้าอดนะบางที5นาที10นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะบอกว่าใครที่อยากจะขายรถนะหรืออยากจะ turn สแกน QR Code มาคุยกันได้เลยนะครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางให้ราคาสูงรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรเลยเพราะว่าเรามีพนักงานของเราเองเตรียมเอกสารไปให้ถึงที่ไปเซ็นถึงบ้านนะครับปลอดภัยสบายใจหายห่วงเรื่องการเงินด้วยและเอกสารด้วยนะครับไม่ใช่ขายมาแล้วโอ้โหกังวลว่าแบบเขาจะเอาไปขี่ผิดกฎจราจรหรือไปขน สิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะขายกับ Wolfper Bike สบายใจได้แน่นอนเราดูแลให้ถึงหน้าบ้านนะครับไปดูคันอื่นกันต่อครับ คันนี้ Yamaha Qbix ตัว Top ABS นะคุณผู้ชมนะฮะ คันนี้เนี่ยถ้าบอกราคาไปนะครับ รับรองว่าจ่ายไม่แน่นอน แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมดูสภาพรถคันนี้ก่อนเถอะนะฮะ จะบอกว่ารถคันนี้เนี่ยราคาถูกนะครับ แต่ว่ารถไม่สวยนะ บอกกันก่อนนะ ไม่สวยยังไงมาดูกันดีกว่านะครับนี่อย่างนี้นะฮะมีริ้วรอยตามการใช้งานขีดข่วนเห็นไหมครับ ก็จะมีแบบริ้วรอยทั่วๆ อันนี้คันนี้ไม่เก็บงานนะครับผมเนี่ยก็จะให้เห็นเลยนะครับมีริ้วมีรอยนะครับเห็นกันชัดเจนนะฮะว่าเป็นอะไรบ้างนะครับแต่ว่ารถเนี่ยจะสังเกตได้เลยถูกไหมฮะว่าไม่ได้มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับจับหลังนี่ก็คือจะมีรอยมือรอยแหวนรอยกางเกงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเบาะอันนี้เบาะเดิมโรงงานนะจะมีปั๊มร้อนคำว่า Qbix ตรงนี้เลย อันนี้สวยชัดเจนนะครับแล้วก็ใต้เบาะอลังมากคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใต้เบาะกว้างของ Yamaha นะครับตอนเปิดตัวมาแรกๆ คือแบบทุกคนว้าวกันหมดเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Yamaha เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นรองHonda ในเรื่องของความจุใต้เบาะมานานนะในสมัยก่อนนะครับแต่พอตัวนี้มาเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับพวกแบบสกูปปี้คือคนละเรื่องเลยคือแทบจะได้ 2 เท่าเลย ใส่หมวกกันน็อก1ใบแล้วยังเหลือพื้นที่ให้ใส่gadget ได้อีก เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมมีไฟ LED ไว้ส่องตอนกลางคืนอีกนะฮะคันนี้ภาษีปี 69 นะครับผมแล้วก็นี่ฮะ book service เข้าศูนย์ตอน1,000โล 4,000 โล 7,000 โลมาเรียบร้อย 8,000 โลมาเรียบร้อยนะครับเรียกว่า service มาตลอดนะครับแต่ว่ามาขาตอนช่วงหลังเขาบอกว่าเขาเอาไป service เองนะครับผมด้านนอกนะเพราะว่าหลายๆคนก็อย่างนี้นะฮะใช้น้ำมันเครื่องเกรดที่เราต้องการนะครับก็จะเข้าศูนย์นอกกันนะครับไม่มีความจำเป็นต้องเข้าศูนย์อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมแต่เครื่องดีแน่นอนนะคันนี้อ่ะสภาพโดยหลักโดยรวมผมตีให้ 80%แล้วกันนะครับผมถ้าใครรับได้กับริ้วรอยพวกนี้เนี่ยริ้วรอยตามการใช้งานประปรายนะฮะถือว่าดีใช้ได้ยางที่ใส่มาเนี่ยหน้าหลังเป็น Pirelli นะ Pirelli Angel นะคุณผู้ชมใช้ได้ทีเดียวนะครับหนึบพอประมาณนะครับน้ำมันเครื่องถ่ายให้เรียบร้อยปลอกแฮนด์เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยมาดูเครื่องกันดีกว่านะฮะตัวนี้จุดเด่นหลายอย่างที่ทำให้ผมเลือกใช้เองนะครับผมประมาณ 2 ปีเลยทีเดียวนะรุ่นนี้ Yamaha Qbix นะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะฮะจากคนใช้งานจริงไม่ได้สักแต่ขายอย่างเดียว หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับผมวิ่งมา 17,000 โลนะครับอันนี้คือมาแบบนี้เลยนะไม่มีการกอใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับผมนะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยแต่อย่างใดเห็นไหมฮะชึ่งเดียวติดเลยนะครับผมอ่ะมาดูควันขาวนะครับไม่มีนะ บิดเร่งให้ดูปุ๊บ นี่ควันขาวไม่มี นี่บิดเป็นมานะครับข้อดีของรุ่นนี้นะฮะอันดับแรกเลยรูปทรงมันเหมือนรถป๊อปแต่มันขี่แบบมีทะเบียนรถออกถนนได้ถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบอันดับแรกก่อนเลยนะคือซื้อด้วยความที่รูปทรงมันน่ารักนะครับสองนะครับไฟระบบไฟไฟหน้าเนี่ยเป็น LED เรียบร้อยแล้วนะครับได้ล้อแม็กอีกนะฮะขอบ 12 นะครับเป็นยาง tubeless ด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้ดีข้อที่ 3 ใต้เบาะกว้างใหญ่ข้อที่ 4 ไฟท้ายเด่นชัดนะครับผมซ้อนแฟนไปเนี่ยปลอดภัยแน่นอนตอนกลางคืนคือเห็นเลยนะฮะว่าแบบเฮ้ยมีรถอยู่ตรงนี้นะครับผมค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะครับและข้อที่5นะครับผมคือ ABS คุณผู้ชมตัวที่ผมใช้ก็เป็นตัว ABS นะครับคือเฮ้ยมันแบบมันเป็นรถเล็กที่มี ABS สมัยนั้นมันว้าวมากไงคุณผู้ชมนะมี Stop Start System มาให้ด้วยแต่อันนี้มันต้องรอเครื่องร้อน ECU เขาอ่านนู่นอ่านนี่นะครับค่าต่างๆนานากว่าจะ ใช้งานได้ก็ต้องขับไปสักระยะนะครับตัวนี้มี power outlet นะครับเป็นแบบว่าที่จุดบุหรี่นะครับผมสามารถจุดแล้วก็เสียบชาร์จมือถือได้นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับสำหรับตัว ABS มีที่แขวนแกงด้านหน้านะฮะข้อเสียของตัวนี้นะครับมีอีกหนึ่งจุดก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะไม่เรียบซะทีเดียวน้ำมันมันจะเติมตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวางเท้าสบายนะครับแต่ถ้าจะวางแพ็คน้ำไม่ได้แต่ถ้าวางกระเป๋าแล้วเอารัดไว้ตรงนี้เอ้ยอันนี้ได้นะครับเอาหูรัดไว้ตรงนี้แล้วกระเป๋าวางนี้อันนี้ได้ผมทำมาแล้วนะครับผม aerodynamic ดีขับในเมืองรถติดๆเนี่ยลมมันแทรกตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะเนี่ยลมมันแทรกตรงนี้ได้เลยสองข้างนะครับขาเขือไม่ร้อนนะฮะโอเคมาดูระบบไฟกันนะครับผมระบบไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้เปลี่ยนง่ายๆนะครับล้วงเปลี่ยนยังได้เลยนะครับหลอดไส้ธรรมดาด้วยหลัก10 บาทเท่านั้นเองนะซ้ายขวาติดครบหมดนะครับผม ขวาหลังติดครบไฟท้ายไฟเบรกอลังการนี่ติดครบหมดนะครับไฟเลี้ยวซ้ายติดนะครับผมควันขาวไม่มีนะขออนุญาตดับเครื่องเข้าสู่เรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับเห็นอย่างนี้นะฮะได้ ABS ด้วยผมเปิดราคาแค่เพียง ติ๊กตอกติ๊กตอก 29,900 บาทครับคุณผู้ชมครับราคา 29,900 ได้ ABS ได้ 125 ได้แบรนด์ยามาฮ่าอีกต่างหากคุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2020 นะคุณผู้ชมนะใครที่หาไว้ใช้งานผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับใครที่มีงบเท่านี้นะ 20,000 ไปปลายนะฮะไม่ได้ซีเรียสกับรถที่มันจะมีริ้วมีรอยนะภายนอกไม่ซีเรียสเลยขอเครื่องดีๆได้ยาง Pirelli ไปอีกนะคุณผู้ชม 29,900 ได้ ABS ได้ยาง Pirelli ได้เครื่องดีๆไปนะฮะบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนแล้วแบรนด์ยามาฮ่านะครับผมมี เรียกว่าศูนย์บริการนะเขาก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะพึ่งพาได้แน่นอนนะครับผม 29,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500คุณผู้ชมถูกที่สุดในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับค่าส่งไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายคุณแน่นอนนะครับและสำหรับใครที่อยากจะขายรถหรืออยากจะ turn นะฮะสแกน QR code ทักมาได้เลยส่งรูปรอบคันมาได้เลยนะฮะให้ราคาสูงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางบางทีห่างกัน 5,000 ถึง 10,000 อย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike และที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับเรื่องมิจฉาชีพครับเพราะว่าเรามีพนักงานของเราเตรียมเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะฮะกับราคา 299 โอ้โหได้ขนาดนี้โคตรคุ้มคุณผู้ชมครับได้ทั้ง ABS ได้ทั้งหัวฉีดได้ทั้งรุ่นใหม่ไฟ LED ยางหน้าหลังเป็น Pirelli อ้าวยังต้องการอะไรอีกนะฮะใต้เบาะกว้างคือน้องๆหนูๆขับไปเรียนขับไปทำงานหรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านขับไปจ่ายตลาดคันนี้ก็คุ้มนะครับเพราะใต้เบาะมันกว้างแล้วมันใหญ่นะฮะใช้งานได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ไปคันนี้จบกันแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อดีกว่านะฮะว่าจะสวยเด็ดกันขนาดไหนนะครับผมใครที่จะจองคันนี้ให้เร็วให้ไวนะบอกได้เลยว่าราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับคุณผู้ชมครับโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 บางที5นาที10นาทีปิดจองกันยกคลิปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นแล้วโอกาสยังอยู่ในมือคุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอย่าเพิ่งแทะเพราะท้อตั้งแต่ในมุ้งนะครับโทรมาดูก่อน 064 6363 635 นะครับผมจะซื้อจะขายนึกถึง Wolfper Bike ครับซื้อก็สบายใจเครื่องดีแน่นอนนะครับผมพร้อมใช้งานมีรีวิวอะไรละเอียดหมดมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยเก็บงานสวยมาแล้วก็เคยบอกก็บอกด้วยว่า เคยมีรอยมาก่อนแล้วเก็บงานมาให้แล้วนะครับ อันนี้ที่ Wolfper Bike เป็นแบบนี้นะครับ และบริการของหลังการขายของเราบริการถึงๆครับ สบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผม Yamaha Aerox นะครับผมตัวนี้เป็นตัว All New นะครับตัวโฉมใหม่แล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับผมรุ่นคศเนี่ยจะเป็นปี 2023 นะครับแต่ว่าจดทะเบียนนะครับพฤษภา 67 หรือ 2024 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาไล่ยาวกันเรื่องของแต่งกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะโช้คหลังเป็น YSG Sport นะครับผมนี่สวยๆเลยหนึบๆเลยนะครับผมโช้คหน้าโหลด 1 นิ้วนะครับผมของ Pro Engine แบบไม่ตัดแกนนะครับผมเพราะฉะนั้นทำเดิมได้ง่าย แต่ถ้าเกิดใครชอบหนึบๆนะ ตัวนี้แจ๋วแน่นอนนะครับผมยกเยื้องหลัง 1 นิ้วของเจนมานะครับผมเพื่อให้สอดคล้องกับด้านหน้านะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวงาน CNC แข็งแรงทนทานนะครับแข็งเครื่องสวยเลยเห็นไหมครับผมจุกลมแต่งจานเบรกโบชินะครับไปดูจานเบรกกันนิดนึงจานเบรกโบชิก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหเบรกดีแน่นอนนะครับผมนี่เบรกดีแน่นอนนะครับในพื้นที่เยอะแล้วก็นี่ฮะมีตัวจับตรงนี้ของโบชิมาด้วยนะครับผมโหเบรกดีช่วงล่างดีนะครับคอกหม้อน้ำงาน CNC ที่พักเท้าแต่งปลอกแฮนด์โดมิโนแท้นะฮะกระจกตุ้มไปกระจกปลายแฮนด์นะครับผมนี่และที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับผมทีเด็ดมันอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะชุดข้างนะครับคุณผู้ชมแจ๋วมากๆนะฮะอันนี้เครื่องเขาไม่ยุ่งเลยนะครับแต่ชุดข้างเขาเนี่ยนะฮะมีทั้งชามผ้าคลัตช์คาร์บอนโอ้อันนี้ของดีเลยนะกะโหลกคลัตช์กัดลายนะครับสายพานเข้าชุดนะฮะสปริง torque สปริงเกี่ยวคลัตช์เรียกว่าแจ๋วเลยและที่สำคัญมีของเดิมด้วยนะคุณผู้ชม มีของเดิมด้วย แข้งเครื่องตัวนี้อย่างสวยนะคุณผู้ชมดูแห้งๆสนิท clean ๆเลย เอาจริง ๆ ก็นับถ้านับตามการใช้งานเนี่ยรถมันเหมือนปี 2024 นะครับเพราะจดปี 67 นะฮะท่อผ่าโทมนุ่มนะครับแต่ถ้าไม่ชอบท่อแต่งผมมีเบิกท่อเดิมเอาไว้ให้อีก1ใบนะครับคุณผู้ชมนะ มีเบิกท่อเดิมไว้ให้1ใบเพราะฉะนั้นนะครับมีท่อเดิมมีท่อแต่งครบถ้วนเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหจัดทรงมาสวยมากๆแล้วรถเนี่ยไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดวิ่งมาน้อยด้วยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยวิ่งมาทั้งหมด 11,610 กิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วมาดูใต้เบาะนะฮะเบาะตรงนี้ของเอกนาทองนะครับหุ้มทีเป็นพันแน่นอนนะแล้วนั่งสบายนะครับทรงสวยด้วยกุญแจ2ดอกนะครับคุณผู้ชมนี่อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะ นี่ นะครับผม เข้าศูนย์1,000 โล 4,000 โล 7,000 โลมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ 11,000 โลรอบถัดไปคือ 12,000 โลแต่ Wolfper Bike จัดการถ่ายของเหลวให้เสร็จสรรพถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายดูแลมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดราคากันเลยดีไหมฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะไปดูเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูนะปุ๊บ นี่เครื่องเย็นๆนะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่า เห็นไหมฮะไม่ยุ่งกับคันเร่งเลยนะครับไม่มีเบรกไม่มีคันเร่งช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับคือมาปุ๊บกดอย่างเดียวนะฮะ เครื่องนุ่ม smooth ติดง่ายเห็นไหมฮะควันขาวไม่มีมาฟังเสียงท่อกัน นี่โอ้โห ก็คือใช้ท่อเดิมผ่านะครับแล้วคอเป็นสแตนเลสนะฮะเราไม่ชอบเราเปลี่ยนท่อได้เลยนะครับผมมีให้นะที่จับมือถือ Mototech นะครับผมหน้าจอไม่มี burn ไม่มีไหม้สวยและรุ่นนี้น้ำไม่เข้าจอแล้วเพราะว่าปุ่มเนี่ยเขาเลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะครับมาอยู่ที่ประกับแทนนะมาดูระบบไฟกันดีกว่านะครับผมตัวนี้ไฟหน้าเป็น LED ไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายติดไฟเลี้ยวขวามานะครับผมไฟเลี้ยวขวาด้านหลังมาครบนะครับนี่ฮะไฟท้ายไฟเบรก ไฟเลี้ยวซ้ายติดครบหมดนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะบิดเป็นมาจริง โอ้โหเครื่องดีเครื่องนิ่มนะฮะนี่เห็นไหมฮะโอ้โหขออนุญาตดับเครื่องนะครับแล้วรถสวยด้วยระดับคันนี้นะผมให้คะแนน 90-95% ใหม่ยันแบบใต้ท้องรถอะคุณผู้ชมเนี่ยคุณดูใต้ท้องรถเห็นไหมฮะเงาแวบเลยนะครับคุยเรื่องราคากันเลยดีกว่านะฮะรถปี 23.24 แบบนี้รถบ้านมือเดียวมีของแต่งทั้งคันเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นแน่นอนนะฮะเอาแค่โช้คเอาแค่ชุดข้างเนี่ยทะลุหมื่นอยู่แล้วนะครับผมขายในราคาเหมือนรถเดิมๆครับคุณผู้ชมครับ 49,900 บาทมี book service อีกต่างหากนะฮะราคา 49,900 บาทราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมราคาเราๆแบบนี้ผมบอกได้เลยครับว่าจบไวแน่นอนช้าอดนะคุณผู้ชมนะโทรมาได้ที่ 064-6363635 064-6363635 จองก่อนได้ก่อนเลยได้ตัวใหม่ด้วยอ่ะโอ้โหอันนี้เจ๋งจริงนะครับผมที่จับมือถือก็แข็งแรงนะของ Mototech ด้วยนะฮะคันนี้ใครได้ไปบอกเลยยิ้มแน่นอนแล้วถ้าเกิดใครที่ชอบแบบเฮ้ยแบบแต่งแค่ชุดข้างเครื่องไม่ยุ่งนะฮะ ทรงนี้สวยๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคันนี้กินขาดนะครับขี่สนุกหน้าตาหล่อนะครับได้ performance อีกต่างหากนะครับผม499 เท่านั้นรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยครับโคราชชลบุรีผมเพิ่งคิดลูกค้าอยู่แค่500 บาทเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรไม่ต้องกังวลใจครับโทรมาได้เลยครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนการันตีว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผม บริการที่2นะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดให้จากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่พร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีและข้อที่3ครับรับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองเลยนะครับ1เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้าไปสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผมสวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆและก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไม่แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ